สอนทวงเงินคืนจาก sms แดกตัง sms บ้าบอคอแตกต้องไม่พลาดคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพูดเรื่องสอนการเอาเงินคืนจาก sms กินตัง เคยป้าแบบว่ามันมีวิดีโอข้อความดูดวง sms ดูดวงที่เราไม่ได้สมัคร sms ที่แม่งเก็บค่าบริการเว้ย คือหลายท่านดูคลิปนี้นะ ถ้าเกิดท่านดูคลิปนี้ท่านกลับไปดูรายจ่ายของท่านเลยว่าท่านมีรายจ่ายรายละเอียดอะไรบ้าง สืบเนื่องจากเว้ย คือปกติอะค่าโทรศัพท์อะไรของผมอะผมจะจ่ายประมาณ2เดือนครั้ง อย่างค่าเน็ตใช่ปะค่าเน็ตผมก็จ่าย2เดือนครั้ง ถ้ามันไม่เตือนมันก็ไม่ตัด ค่าเน็ตมันเดือนละ500กว่าบาท2เดือนมันก็พันกว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็จ่ายทีละพันกว่าพันกว่า แล้วพอมาถึง sms เว้ย เอ้ยไม่ใช่ พอมาถึงเบอร์เติมเงิน เอ้ยรายเดือน คือถ้าเกิดเติมเงินน่ะ เงินมันหมดแม่งก็หยุดตัดเว้ย แต่เบอร์รายเดือนเนี่ย ข้อเสียคือแม่ง มันแดกเราไปแบบเราแดกแล้วมันแดกเราไปจนเราไม่รู้ตัว เพราะว่าเนี่ย เดือนหลังๆมาเนี่ยผมก็จ่ายพันกว่าพันกว่า แล้วเดือนที่แล้วผมจำได้ดีเว้ยว่าผมจ่ายพันกว่าเว้ยแล้วพอเดือนนี้ผมอยากจะจ่ายล่วงหน้าบ้างเฮ้ย ค่าบริการกูทำไมเป็นพันเลยวะทั้งที่ผมใช้แพ็กเกจ เดือนละ500กว่าบาทแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ500กว่าบาท ต่อให้แม่งโทรเกิน มันโทรเท่าไหร่วะโทรเดือนละ300นาที โทรนอกเครือข่ายเดือนละ300นาที ก็จับมาเนี่ยมาโชว์เสื้อดิ ต่อให้แม่งโทรเกินใช่ปะ ต่อให้แม่งโทรเกินใช่ปะมันก็ไม่น่าจะนี่คนอวดหมา มันก็ไม่น่าจะเกินอะไรเป็นพันเว้ย ผมก็เอาชิบหายแล้วพอผมเปิดบริการ เปิดดูค่าบริการนี้โอ้โหแม่งแบบ เปิดดูค่าบริการที่เรารายละเอียดนะผมนึกว่ามันเป็นค่าบริการโทรเว้ยกลับเป็นในนั้นน่ะ sms Media ดูดวงอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหแม่งแบบ สุดยอดมากเลย นะแม่งปิดกล้องหน้าไปอีก แบบ sms ดูดวงอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เฮ้ยกูไปดูดวงอะไรกันหน่อยนะแล้วผมก็นึกไปนึกมาอ๋อผมจำได้ ผมจะมี sms อยู่ sms นึงเข้ามาทุกวันเลย sms สาวเซ็กซี่เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ เพราะผมก็ไม่ได้กดเข้าไปดูนะเพราะผมกลัวมันเป็นไวรัส กลัวมันเป็นไวรัสกลัวอะไรอย่างเงี้ยผมก็นึกว่ามันเป็นสแปม sms เว้ย โอ้โหแม่ง sms น่าจะเป็นเอียนี้แน่เลย เพราะว่าข้อความผมดูรายละเอียดนะค่าบริการ sms แม่ง5 ถึง 10 บาท บางครั้งก็5บาทบางครั้งก็10บาทโอ้ชิบหายแล้วแม่งผมดูย้อนหลังโอ้โหเฮียแม่งแดกกูมาทุกเดือน แดกกูมาทุกเดือน ผมวิธีอย่างแรกเลยท่านต้องไปปิดบริการเว้ย กดดอกจันนั้นเฮียอะไรก็ไม่รู้ซึ่งมันไม่ค่อยได้ผลหรอก มันก็ได้ผลนะพอกดปุ๊บมันก็จะบอกว่า sms เนี้ยโดนจำกัดปิดบริการแล้ว แต่ ไอ้เฮียแล้วที่เงินที่จ่ายไปแล้วล่ะเงินที่จ่ายไปแล้วล่ะทำยังไงได้คืนมั่งได้ไหม ท่านรู้หรือไม่ว่าเงินที่ได้จ่ายไปแล้วอะสามารถได้คืนได้เว้ย คือเมื่อวานเว้ย ตาเจียวมานี่แล้ว ตาเจียวมาแล้ว คือเมื่อวานเว้ยเมื่อวานผมจะโทรไปด่า call center แบบหัวร้อนมากเลยแม่งดูคนบาปจะโทรไปด่า call center ไอ้เหี้ยแม่ง call center แม่งเสือกล่ม คือแบบผมรู้ตัวในวันที่ AIS ล่มอ่ะจะโทรไปด่า call center เว้ย call center แม่งโทรไม่ติดเพราะว่า AIS ล่มที่เน็ตบ้านนะเที่ยงคืนถึงอะไรนะเอาชิบหายแล้วผมก็ พอมาวันรุ่งขึ้นเว้ยผมก็โทรเว้ยผมบอกว่าเนี่ย โทรมามึงสมัคร โทรมาต้องการว่ามันทำไมเสียค่ารายเดือนเยอะเต้าเจี้ยวมานี่อ๋อกดจับขี้อยู่ ผมต้องการโทรมาว่าเฮ้ยผมทำไมเสียค่ารายเดือนอะไรเยอะทั้งที่ผมรู้อยู่แล้วแหละผมแกล้งไปถาม เขาก็บอกว่าอ๋อ คุณลูกค้าได้สมัครอะไรวะได้สมัคร sms เนี่ยเขาพูดอย่างนี้เลยฮะคุณลูกค้าได้สมัคร sms วิดีโอสาวเซ็กซี่อะไรเงี้ยผมก็แบบถามแบบไปเกรียนๆว่าผมหน้าอย่างผมนี่นะจะสมัครไอ้วิดีโอสาวเซ็กซี่ผมจะสมัครให้เสียตังค์ทำไมเว็บก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ ไม่อยากจะบอกด้วยบางเมื่อก่อนเนี่ยกูเป็นแอดมินเลยเนี่ยเว็บสาวเซ็กซี่กูเนี่ยตัวพ่อถ่ายเองเลยถ่าย จ้างสาวมาถ่ายแบบเล่น เนี่ยกูจะเอาจะสมัครทำเหี้ยอะไรครับอะไรอย่างเงี้ยนึกในใจนะ ผมก็บอกว่าเนี่ย ผมต้องการค่าบริการของผมคืน ผมต้องการค่าบริการของผมคืนตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกพูดไปเล่นๆแต่ก็อยากได้คืนจริงๆอะผมต้องการค่าบริการของผมคืนถ้าเกิดคุณไม่เปลี่ยนนะเนี่ยผมใช้ AIS อยู่6เบอร์ AIS เนี่ย ซิมผมมีอยู่6ซิมมี6เบอร์มือถืออยู่3เครื่องผมใช้ AIS อยู่6เบอร์แล้วเน็ตบ้านก็เบอร์ AIS ถ้าคุณไม่เปลี่ยนนะ ผมจะยกเลิกเน็ตบ้าน AIS แล้วไปติดเจ้าอื่นแล้วเบอร์กูจะย้ายค่ายแม่งให้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ย call center เว้ย call center ก็บอกว่าสามารถ คืนค่าบริการให้ สามารถคืนค่าบริการให้ แม่งยอมคืนแต่โดยดีเว้ย คืนค่าบริการให้3บิลล่าสุดเว้ย ก็คือ3บิลล่าสุดก็บิลละประมาณ600อ่ะชิบหาย6 38โอ้โหแม่ง 1,800 แล้วก็คืนบิลละ3บิลที่จ่ายไปแล้วแล้วก็บิลปัจจุบันเขาพูดง่ายๆคืน3บิล3บิลในอดีตแล้วก็ current บิลบิลปัจจุบันก็3บิลในอดีตก็ประมาณเดือนละ500เดือนละ500ไม่ได้เดือนละ500เดือนละ600ดิ600มันมีเท่าไหร่600 595 600แล้วไอ้เดือนล่าสุดน่ะมัน395คิดดูดิถ้าเกิดเราไม่ดูอะไรอย่างเงี้ย แล้วแม่งแดกเงินไปเดือนเดือนละ600เดือนละ600แล้วมึงคิดดูดิแม่งเดี๋ยวนี้มันหาแดกกันอย่างเงี้ย ผมก็ด่าไป นี่คุณไม่คิดแก้ปัญหาเหรอผมลองไปหาใน Google เนี่ยไอ้เบอร์เนี้ยแม่ง มันแดกมาตั้งแต่ปี59แล้วแม่ง5ปีแล้วนะไอ้สัตว์5ปีแล้วมึงไม่จัดการมันไปสักทีแล้วแม่งมันถือว่าเป็นการหลอกลวงอะไรอย่างหนึ่งกูไปสมัครตอนไหน แม่งกูจะสมัครทำไม sms บ้าบอคอแตกอะไรอย่างเงี้ย เพราะตอนนี้เว้ยมันก็มีข่าวมาเว้ยว่ากูก็บอกว่าเดี๋ยวเกิดมึงไม่คืนกูนะกูจะฟ้องกสทช.เว้ยเพราะตอนนี้กสทช.เขาก็ จะ ลงด่าผู้ให้บริการมือถือที่แม่งปล่อยให้ sms ส้นตีนพวกเนี้ย มันมีมาได้ไง sms ส้นตีนพวกเนี้ยมันเป็นการหากินบนความทุกข์ชาวบ้าน สำหรับผมว่าเป็นการทุจริตอย่างหนึ่งนะ ทุจริตอย่างหนึ่งถามว่าเนี่ยหลังจากที่อันนั้นนะผมก็ลองไปกดลิงก์เว้ยลองไปกดลิงก์ ไอ้เหี้ยไหนๆกูก็เสียตังค์แล้ว แม่งก็เป็นวิดีโอแบบฝรั่งอ่ะฝรั่งถ่ายแบบ3บางคลิปก็3นาทีบางคลิปก็6นาทีอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีเหี้ยอะไรเลยแล้วมึงคิดดูดิของกู600แม่งกูโดนไป3เดือน 1,800 แล้วเขาโดนกันมาตั้งเท่าไหร่เหี้ยบริษัทนี้แม่งรายได้แม่งไม่รู้เท่าไหร่ แถมมันมีเบอร์02ให้ด้วยนะแต่โทรไปปิดโทรไปแม่งไม่รับ เนี่ยคือมันไม่มีการจัดการจริงๆเว้ยมันไม่มีการแบบจัดการจริงๆต่างคนต่างเฉยเราในฐานะผู้บริโภคก็แม่ง เราไม่ต้องไปหวังพึ่งที่อะไรหรอกเราพึ่งตัวเองวิธีอันนั้นนะถ้าเกิดท่านโดน sms นะท่านไปขอคืนตังค์ได้3บิลล่าสุดที่จ่ายไปแล้วแล้วก็บิลปัจจุบันท่านไปขอคืนตังค์ได้โดยมันจะอนุมัติ ภายใน14วันแม่ง นานชิบหายเลยแม่งตอนแม่งแดกตังกูแม่งแดกตังไว โดยที่เราจ่ายไปแล้วมันจะคิดเป็นค่าบริการล่วงหน้า พูดง่ายๆสมมติกูโดนไป 2,000 อย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นส่วนลดค่าบริการล่วงหน้าให้กี่เดือนอะไรก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบเต็มเดือนเต็มหรือแบบไม่เต็มอะไรอย่างเงี้ยหมากูแดกอะไรไปเนี่ย ประมาณเนี้ย เนี่ย sms ถ้าเกิดท่านโดนแดกนะท่านโทรไปหา call center คือตอนแรกผมนึกว่าเป็นแค่ AIS เว้ยดีทงดีแท็กอะไรก็เป็นมันเป็นระดับ เหี้ยIMS sms ส้นตีนเนี่ยมันเป็นระดับเหี้ยแต่ท่านสามารถอันนั้นได้แล้วอีกอันนึงผมก็โทรไปอันนี้เป็นวิธีป้องกันอีกตัวอีกอันนึงผมว่าเนี่ย ผมต้องการลดวงเงิน ผมต้องการลดวงเงินการใช้จ่ายต่อเดือน มึงเพิ่มมาให้กูทำเหี้ยอะไร 2,400 กูไม่ได้โทรหาเหี้ยอะไรขนาดนั้นนึกในใจนะผมต้องการลดเงินลดวงเงินใช่ปะผมจ่ายรายเดือนเดือนละ599ผมลดเหลือแค่เดือนละ600เดือนละ700พอเพราะว่าเผื่อค่าโทรเกินอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเดือนไหนผมใช้เกินเดี๋ยวผมโทรไปขอเพิ่มชั่วคราวเองไม่ต้องมาเพิ่มให้กูเนี่ยมันเป็นเนี่ยนะดูคลิปนี้จบนี่นะ ท่านวันนี้ท่านอาจจะไม่เป็นเหยื่อวันหน้าท่านอาจจะเป็นเหยื่อ ถ้าเกิดท่านใช้รายเดือนนะท่านไปจำกัดวงเงินรายเดือนเลย ของผมอะตอนแรกมันให้ 2,400 โอ้โหเหี้ยแม่งกะเอากูล้มละลายอะ ผมก็ลดรายเดือนเหลือแค่เดือนละ700เดือนละ700รายเดือนมันแค่599บางคนบอกไอ้สัตว์ไหนบอกว่ามึงเคยทำคลิป ไหนมึงเคยทำคลิปไอ้ค่าเน็ตเดือนละ200เบอร์นี้มันเบอร์สวยมันบังคับสมัครแพ็กเกจขั้นต่ำ599ซึ่งเบอร์สวยผมมีอยู่2เบอร์ เบอร์สวยเบอร์เลข9เยอะเบอร์มงคลอะไรเงี้ยสายมูผมนี่สายมู เนี่ยสำหรับคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะสำหรับคนที่ติดตามช anel ของผมอยู่แล้ว เนี่ยสิ่งที่ท่านฟังคลิปนี้จบอ่ะ ท่านไปดูเลย มือถือของท่านน่ะบริการมันจะมีไว้ค่าบริการ จำกัดต่อเดือนเท่าไหร่ของผมแม่งตั้งไว้ 2,400 ท่านโทรไปขอจำกัดเหลือน้อยๆ สมมติรายเดือนท่านเดือนละ800ท่านก็จำกัดเหลือ900ไม่งั้นสมมติมันโดน sms แดกตังอย่างเงี้ยเดือนนึงก็โดนแค่100นึงอะไรอย่างเงี้ยเห็นปะถ้าเกิดมันโดนจริงๆนะมันก็โดนแค่100เดียวถูกปะ ถ้าเกิดโดน sms แดกตังอ่ะเดือนนึงก็โดนแค่100เดียว แต่เนี่ยแม่งไม่ได้จำกัดอะไรดีนะมันมีแค่เจ้าเดียวคิดดูดิถ้าเกิดแม่งมี 2-3 เจ้าแม่งโหเดือนนึงกูเจ๊ง กูไม่ได้ไปสมัครอะไรที่ไหนนะเบอร์นี้เป็นเบอร์เปิดใหม่เมื่อต้นปีด้วยไม่ได้ไปสมัครหาอะไรที่ไหนเลย แม่งมันน่าเบื่อเนาะไอ้แบบดูดวงไอ้สัตว์ โทรอยู่แม่งมาแม่งดูดวงมาอีกแล้วไอ้สัตว์ มันไม่มีอะไรที่แบบ มันไม่มีอะไรที่แบบจะ กำจัดไอ้พวกเหี้ยพวกนี้จริงๆสักทีอ่ะ ไอ้สมัยหน้านะใครหาเสียง แล้วมีนโยบายจำกัด กำจัดไอ้พวกผู้บริการหน้าส้นตีนอย่างเงี้ยกูจะเลือกเลยชิบหาย มันแบบมันน่าเบื่อมันมีมานานแล้วมันก็ไม่คิดที่จะแบบ ไม่คิดที่จะแก้ไขสักทีอ่ะไม่คิดที่จะแก้ไขจริงๆจังๆสักทีว่ามัน อะไรเงี้ย ถ้าเกิดท่านโดนแดกตังนะท่านไปเช็คเลยฟังคลิปนี้จะไปเช็คเลยถ้าท่านโดนแดกตังนะ ท่านไปขอคืนได้ไปขอคืนได้ได้มากสุด3บินแต่กูโดนไปกี่บินไม่รู้แต่ก็ยังดียังได้คืนแล้วก็ไปจำกัดวงเงินการใช้งานรายเดือน หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับท่านนะ คือเนี่ย SJ88 Studio ผมก็นานๆทีก็จะมีคลิปอะไรอย่างเงี้ยคลิปความรู้ทั่วไปก็คงไม่เบื่อกันเนาะ เพราะว่าแม่งจะมาขายของแม่งชีวิตแม่ง น่าเบื่ออัปเดตแบบชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยแม่งชีวิตประจำวันไม่ใช่แบบว่าเนี่ยวันนี้กูไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่มันไม่ได้เป็นประโยชน์เว้ยผมก็จะมาอัพแบบก็ขออนุญาตอัพเรื่องนอกเรื่องเอาเฮียแม่งไฟมืด ไฟหมดแล้ว ชาร์จมาแป๊บเดียว เนี่ยผมก็จะขออนุญาตแบบ พูดนอกเรื่องมากแต่นอกเรื่องที่เป็นประโยชน์ไม่ใช่แบบว่า วันนี้กูไปกินข้าวหูฉลามไอ้เหี้ยมันไม่เป็นประโยชน์กับผู้ฟังแต่เรื่องนี้มันเป็นประโยชน์แล้ววันนี้ท่านไม่โดนวันนี้ท่านอาจจะโดนวันหน้า ผมเองก็ยังไม่คิดว่าจะโดน แต่ถามว่าโดนตอนไหนกูก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าไอ้เบอร์เนี้ย ผมเปิดมาใหม่ใช่ปะผมก็ส่งไปให้ พี่แอดมินใช้ แล้วไม่แน่ใจว่าพี่แอดมินเขามือลั่นไปโดนอะไรหรือเปล่า เพราะว่าตอนที่ผมได้เบอร์ ตอนที่ผมได้เบอร์กลับมาตอนแรกเขาเอาไปใช้2 เดือน เอาไว้รับสาย แล้วตอนที่ผมได้เบอร์กลับมาปุ๊บมันก็มี message รัวๆผมก็นึกว่ามันโดนสแปมหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่ได้โทษพี่คณะว่าพี่แกไปสมัครเพราะบางคนเขาก็ไม่ได้สมัครจริงๆแต่มันจังไรอะ แต่มันจะสมัครได้ไงวะเพราะว่าที่ส่งไปอะมันเป็นมือถือ feature phone อะมึงเข้าใจปะมือถือแบบปุ่มกดนะจะสมัครยังไงวะ จะว่าเขาไปกดเข้าเน็ตก็ไม่น่าจะใช่อะเพราะว่ามันเป็นมือถือปุ่มกดนะ มึงจะไปเข้าเน็ตอะไรยังไงวะ แม่งแบบมันเป็นไอ้ที่นี่แหละปัญหาเครือข่ายมากกว่าจักเข้าบ้านแล้ว เนี่ยหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อย ตายแล้วเข้าบ้าน เนี่ยแบตหมดด้วย ต้องไปชาร์จก่อน เร็วเข้าบ้านเข้าบ้านเฮ้ยคลิปนี้เสียงโอเคปะวะ อุตส่าห์ถอยเนี่ย กล้องเนี่ยนอกเรื่อง กล้องเนี่ยถ้าเกิดจะซื้อมาถ่ายนะแนะนำ DJI Pocket 2 จบเพราะว่ามันซื้อประมาณ 15,000 แล้วจบแถมไมค์ลงแถมไมค์ลอยอะไรอย่างเงี้ย แต่ GoPro แม่งไม่จบอ่ะ มึงจะมีไมค์มึงก็ต้องซื้อไอ้ Media Mod Media Mod แม่งก็ต้องอันละ 2,000 ไมค์ลอยแม่งตัวกากๆแม่งก็อันละ 2,000 ใช้ไมค์ลอยของอะไรวะ Boya WP4 Pro เหี้ยอะไรอะ ก็ตัวละ 2,000 แม่งเห็นปะซื้อกล้องมา 16,000 ซื้อไอ้ mod อีก 2,000 กว่า 2,900 ไมค์อีก 2,000 กว่าแม่ง 20,000 ไปแล้วชิบหายแม่งไม่จบไม่สิ้น นี่เดี๋ยวมี display mod อีกเดี๋ยวเคยดูมี Max Lens Mode มี display mod แล้วก็มีไอ้ Lightning mod ที่อะไร เนี่ยอันนี้ไม่ใช้ Lightning ใช้ไฟธรรมดา Lightning mod แม่งแพง เนี่ยมันไม่จบไม่สิ้นนะไอ้ GoPro ส้นตีนนะ กูก็ไม่แต่ก็เอามาก็โอเคดิ GoPro ข้อดีนะ ข้อดีตรงที่มันสะดวกดิเนี่ยอย่างอัดคลิปเสร็จน่ะมันก็จะอัพลง มันไม่ต้องมารวมไฟล์เว้ยมันรวมไฟล์ให้เลย อย่าง DJI ใช่ปะมันอัดคลิปเสร็จน่ะผมต้องมารวมไฟล์เว้ย ผมต้องมารวมไฟล์ อ่ะเต้าเจี้ยวกูจะไปไหนอีกเว้ยนะมึงยังเที่ยวไม่พออีกเหรอเต้าเจี้ยวเข้าบ้านเร็ว เร็วเข้าบ้าน เร็ว อย่างไอ้ DJI ใช่ปะอัดเสร็จต้องรวมไฟล์เว้ยอัดเสร็จต้องรวมไฟล์อันนี้อัดเสร็จไม่ต้องรวมไฟล์เว้ยมันรวมให้เองในข่าวแล้วเราก็แค่เอามาอัพ ไม่ต้องแต่งอะไรอะมันสะดวกดิเพราะว่าตอนนี้คอมไม่แรงรวมไฟล์ไม่ได้ อันนี้ก็พยายามใช้แบบ หาที่ render ให้มันได้มากที่สุดอย่างนี้อัดเสร็จก็รอมัน render เสร็จก็ใช้คอมเซิร์ฟเวอร์อัพเอาก็ได้เพราะว่ามันอัพเร็วเน็ตแรงไม่ต้องมาเข้าโปรแกรมรวมไฟล์อะไรอย่างเงี้ยพอเข้าโปรแกรมรวมไฟล์แม่งถ้าเกิดคอมช้ามันก็จะช้าอันนี้มันรวมให้เลยเราแค่โหลดมาแล้วก็อัพลง YouTube ความจริงมันมีกดแชร์ไปใน YouTube ด้วยเลยนะแต่ไฟล์มันไม่ได้เต็มไงอย่างไฟล์อัด 4K แล้วกดแชร์ปุ๊บมันก็จะเหลือแค่1 Full HD ธรรมดาเห็นไหม เนี่ยมันก็ชัดเลยนะดูกันสั่นอ๋อมาดู เนี่ยดูปื๊ดอ๋อเนี่ยดูปื๊ด อ๋อเนี่ยนี่ดูถ่ายหนังอินเดีย ซูมเข้าซูมออกโอ้โหเซเลบเจียวมาเนี่ย เนี่ยเซเลบโอ้โหโอ้โหเซเลบ โอ้โหเซเลบเซเลบเจ้าเจียวมาเนี่ยแล้ว เนี่ยเซเลบ โอ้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 ดูซื้อเสื้อใหม่มากันด้วยดูทอยตอรี่ นายเป็นของเล่นบินไม่ได้หรอกกับไอ้ตัวนี้อะไรวะแม่งโหชมพูน่ารักเลย มา เนี่ยแล้ว มาแล้วนี่ต้องแบบมุมนี้ มา ไปเข้าบ้าน หาข้าวกินแล้ว